สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ออฟจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันอีกแล้วค่ะ ทริปนี้ออฟจะไปที่จังหวัดน่าน เพราะว่าหน้าฝนทีไรก็นึกถึงน่านขึ้นมาเลย แล้วทริปนี้ออฟก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีน้องๆมาเป็นเพื่อนด้วย เป็นการเดินทางไกลแล้วขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของพวกน้องๆเลยนะ
ไปไหน สนุกไหมคะ
ทริปนี้มาเที่ยวแค่ 2 วัน 1 คืนสำหรับคนที่มีวันลาน้อย การเดินทางโดยเครื่องบินก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุด มาถึงสนามบินน่านตอน 9 โมง แล้วพวกเราก็เดินมารับรถที่เช่าเอาไว้ล่วงหน้าตรงลานจอดรถ ออฟเช่ารถกับเพจ BJ99 ราคาโอเคเลย เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ออกมาจากสนามบิน พวกเราก็ตรงไปหาอะไรกินกันเลย เพราะว่าตอนเนี้ยหิวมาก เฮือนภูคาเป็นร้านอาหารที่พวกเราปักหมุดกันมา น้องๆมาเที่ยวภาคเหนือครั้งแรก ต้องต้อนรับด้วยการพามากินอาหารพื้นเมืองสักหน่อย ลาบคั่วหมู เมนูเด็ดเลย อันนี้แนะนำนะคะ อยากให้มาลอง จะบอกว่าอาหารที่เนี่ยอร่อยทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไป ไปค่ะอุ๊ย
ไป เอาอย่างละรสเลยไหม
เอาสามรสเลยใช่ไหมคะ
จ้า
100 บาท
ใช่ค่ะ 3 100
เดินทางมากินขนมหวานกันต่อที่ขนมบ้านยายภรณ์ ดูรีวิวมาว่าถ้ามาน่านก็ต้องมาแวะร้านนี้ ร้านเปิดตอน 10 โมงครึ่ง แล้วก็ดูเหมือนพวกเราจะมากลุ่มแรกๆเลยด้วยมั้ง
อ๋อที่แกไม่กินที่ร้านนั้นเพราะแกร้อน
ไอติมไหมหรือเปล่า ไปกินเต้าส่วน
ก็เห็นพ่อกินก็เลยลองอร่อย
ขนมที่ไม่หวานเกินไป กินคู่กับไอศกรีมกะทิ มันเข้ากันดี แล้วก็อร่อยมากด้วย
เขิน
วันนี้พวกเราพักกันที่หมู่บ้านสะปัน ต้องขับรถต่ออีก 2 ชั่วโมงกว่าจะถึง แล้วดูวิวข้างทางของที่นี่สิ มีแต่ภูเขาเขียวๆสลับกันไปมา มันชื่นใจมาก ขับมาเรื่อยๆ เราก็มาเจอจุดถ่ายรูปแรก ถนน I Love ที่มีทางโค้งเป็นรูปตัว U ขับรถมาสักพักก็มาเจอถนนหมายเลข 3 จุดถ่ายรูปยอดฮิตของที่นี่ แล้ววันที่ไปก็ตรงกับวันเสาร์ คนเยอะมาก จุดชมวิวโค้งพับผ้า ดูทางโค้งสิ สมชื่อเขาแล้วจริงๆ พอลงไปถ่ายรูป ฝนก็เทลงมาเลย เนี่ยแหละนะ ดวงสมพงษ์กับฟ้าฝนซะเหลือเกิน ถึงหมู่บ้านสปันแล้ว เราก็ตรงไปที่พักเลย ทางไปที่พักไม่โหดเท่าไหร่ รถยนต์สามารถขึ้นมาได้
คน ค่ะ
เดี๋ยวอยากไปเดินเล่นดูนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ไปตรงไร่ข้าวข้างบนจะมีทางเดิน
อ๋อเดินขึ้นไปได้ใช่ไหมคะ
ทางมันจะเชื่อมกันทุกจุดเลย
อ๋อ
ครับจะมีแต่ข้างบ้านจะมีสะพานทุกหลังเลยนะครับ
โอเค
มันจะเชื่อมหากันขึ้นไปข้างบนก็ได้ ไปตรงไร่ข้าวก็ได้
อ๋อ
ศาลาข้างบนซุ้มข้างบนนี่ได้หมดเลย เดี๋ยวไปดูข้างล่างก่อน
ดู สนุกไหมคะ
หลังที่สี่นะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้หลังที่สี่ถ้าจะลงก็เช่นนั้นก็ได้
ได้ค่ะ
ส่วนหลังที่สามมันก็จะมีประตูจริงๆก็จะมีประตูทางลงตรงนี้
อือฮะ
อันนี้ก็เผื่อมาเดินเล่นเนาะนี่ตรงไร่ข้าวที่ลงบันไดขึ้นไปเราสามารถเดินขึ้นไปจุดชมวิวนู่น
อ๋อเดิน ทางเละไหมคะ
ก็ถ้าอย่างเงี้ยได้อยู่ที่เราเดินพวกที่มันติดรองเท้าก็บินเนาะ
ก็ได้อยู่ <laughs> อ๋อจ้ะ
บางทีเราเหยียบไม้อะครับต้อง อยู่ฝั่งที่มีรั้วให้จับหน่อยเนาะ
โอเคค่ะ
ไม่เราให้จับ นะครับอันนี้จะเป็นหลังที่สาม
โอเค
นี่เป็นหลังที่สามนะก็มันก็จะมีทางเชื่อมไปหาจุดนู้น
อ๋อ
ลงไปตกนาแล้วก็
ตรงนี้ก็เดินได้
สะพานมันก็จะไปเชื่อมหา กัน
อ๋อก็เดินตามสะพานไปเรื่อย
ลงไปละฮะ หรือจะขึ้นตรงประตูข้างบนนู่นก็ได้เหมือนกัน
ๆอ๋อ
นะครับมันจะเชื่อมหากันได้หมดทุกจุดเผื่ออยากไปเดินเล่นข้างล่างก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับทุกที่เนาะ
โอเคได้ค่ะ
โอเคอันนี้เป็นหลังที่สามจัดไว้สามท่าน
วันนี้เรามาพักกันที่บ้านปันสุข จองเอาไว้2หลัง เพราะเรามากัน5คน เช็คอินได้ตอนบ่าย 2แล้วสามารถสั่งอาหารกับที่พักได้ด้วย สั่งส้มตำของที่พักเอาไว้ เพราะว่าตอนเนี้ยพวกเราเริ่มหิวกันแล้ว ส่วนมื้อเย็นวันนี้เราสั่งเป็นหมูกระทะกับชุดขันโตก ส้มตำยังไม่ทันหมดเลย หมูกระทะกับชุดขันโตกก็มาส่งแล้ว เยอะมาก
ขายาว
ขอไปเดินย่อยก่อนละกันนะ ค่อยกลับมากินหมูกระทะต่อ ที่นี่สวยมาก มีที่ให้เดินเล่นและถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ เดินขึ้นเขาลงเขา เดินเล่นกันจนเหนื่อยไปเลย พวกเรามาเดือนมิถุนา ภูเขายังไม่เขียวทั้งหมด แต่มันก็สวยไปอีกแบบ แถมอากาศตอนนี้กำลังดีเลย เป็นช่วงเข้าสู่หน้าฝน ทำให้เราได้เจอหมอกตลอดทั้งวัน ฟินมาก
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
รอชมอะไรนะ
ค่ะเราไปกินหมูกระทะกันดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเช้าจะต้องมา
น้ำลายระวังตก
เช้าใส่ชุดตำรวจบ้านก็พอ
เดี๋ยวกิ้งตก
อย่านะเดี๋ยว มันเป็นครึ่งวงกลมอ่ะ สวยจัง
เขาบอกเดินได้แต่มันยวบมากเลยนะ
กับข้าวชุดขันโตกและหมูกระทะของที่นี่อร่อยมาก กินกันจุกๆไปเลย สวัสดีตอนเช้า เมื่อคืนฝนตก แล้วเช้านี้ต้องได้เจอหมอกแน่ๆ อาหารเช้าวันนี้เยอะมาก ยังอิ่มหมูกระทะเมื่อคืนอยู่เลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ หมดแล้วค่ะ
ชามสองเหรอคะ สี่ต่อชามสองค่ะ
น้ำสอง ต่อครับ
อร่อยไหมคะฝ้าย <laughs> แม่ครัวเรานะคะ
แม่ครัวรักน่าดูขอบคุณครับอันนี้ชามสองครับ
นี่ค่ะ ชามสองค่ะ
เรียบร้อยชามสองเริ่มได้
แม่ครัวแกงแล้ว อร่อยไหมคะ
อืม
น้องไปแล้ว ฝ่ายชงเสร็จยังคะโดนพร้อมแล้วค่ะ รอห้อยขาค่ะ อันนี้ รอจนกินจะอิ่มอยู่แล้วค่ะ
หนึ่งสองเฮ้
นะคะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ อะไรดูเดินดีๆนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พี่ฝ้าย เรารอบที่สาม
ป้ายเอาอะไรเดินขึ้นเนิน3 รอบละ ไปกันต่อ go go go
หัวใจเต้นตุ๊ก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 
สู้ๆนะทุกคน สวยมาก ถึงแล้วค่ะทุกคน
ว่าเราตอนเราเพิ่งมารอบสองเพิ่งเหรอ
โอ้โห ดินแดง
ไม่ติดรองเท้าดิ
นี่มันกรุงเทพหรือเปล่าคะ
ดินแดง พาม เล่นมุกเกรงใจความเหนื่อย
กล้องเก็บความสวยไม่หมด 1 2 เย้
โอ้
อะไร
ติดโอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวให้รถกระบะนำหน้าก่อนดีกว่า
อ๋อได้ค่ะ <laughs> เปิดทาง
จะได้เปิดทาง โอเคโชคดีนะครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากลงเล่นน้ำตกอ่ะ
อยากอยู่นานๆ มาใหม่นะ
เดี๋ยวจะมาใหม่นะ
เช็คเอาท์เสร็จเราก็ขับรถมาที่หยุดเวลาคาเฟ่ เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักที่ใครมาสปันก็ต้องแวะ วัดสปันอยู่ใกล้ๆกับคาเฟ่ พวกเราเลยไปไหว้พระกันก่อน ที่นี่เป็นวัดที่สวย เงียบสงบ แล้วดูวิวสิ อลังการมาก เข้าวัดทำบุญแล้วออกมาเจอวิวแบบเนี้ย มันอิ่มใจมากเลยนะ พวกเรามาเติมความหวานกันที่นี่ ขนมและเครื่องดื่ม น่ากินทุกอย่างเลย ออกมาจากหมู่บ้านสะปัน เราก็มาแวะกันที่บ่อเจ้าซางคำ เป็นบ่อเกลือโบราณอายุ 800 ปี เคยเห็นแต่นาเกลือ แต่ไม่เคยเห็นบ่อเกลือแบบนี้เลย ชาวบ้านที่นี่น่ารักมาก ให้เข้ามาดูวิธีการต้มเกลือ และให้ลองชิมด้วย
ร้อนปะ
ไม่ร้อน
อร่อยไหม
มันไม่เค็มมาก
เป็นไง ไม่ทำให้ฉันกินด้วยเหรอ
อันนี้คือต้องต้มเพื่ออะไรอะ
ก็เอาน้ำจากบ่อข้างหน้าแล้วก็มาต้ม
อ๋อแล้วมันก็จะขึ้นเป็นเกลือ
ถ้าเราไม่ต้มมันก็ไม่เป็นเกลือ
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้ต้องมาต้มไง มันถึงจะเป็นเกลือ
อ๋อ ก็คือน้ำในบ่อนี้เลยเหรอคะ
น้ำในบ่อเนี่ยมันจะน้ำเค็มเหมือนน้ำทะเล
อ๋อ
แต่ต้องเอามาต้ม ที่นี่มันไม่มีน้ำเหมือนทางทะเล
เหมือนทะเลอ๋อค่ะ อ๋ออันนี้เป็นสบู่ สบู่เกลือค่ะ
ฟันก็ใช้อมได้
อืม ตอบเอาไหม จะซื้อไปฝากแม่ ขอบคุณค่ะ
เดินทางกลับเข้าเมือง แต่พวกเราจะแวะกันที่จุดชมวิว 1715 กันก่อน พอขับรถไปเรื่อยๆ ก็เจอหมอกลงหนามาก มองแทบไม่เห็นทางเลย ส่วนถนนก็ไม่คิดว่ามันจะโค้งเยอะขนาดนี้
โอ้โห
โอ้เยอะมาก
ตรงไหน ไปถ่าย ทางนี้ทางนี้ รู้สึกจะอ้วก ฉันเจอทางแล้วฉันจะ สรุปเมารถกันหมดไม่มีใครรอด
พอมาถึงวิวที่ได้ก็เป็นแบบนี้ มองอะไรแทบไม่เห็นเลย ไหนๆก็มาถึงแล้ว ขอถ่ายรูปกับป้ายให้หายเมารถสักหน่อย ขับรถเพื่อที่จะไปเที่ยวในเมืองกันต่อ แล้วพวกเราก็เริ่มหิวกันแล้ว คุยกันเอาไว้ว่าจะไปที่วัดภูมินทร์ แต่สงสัยต้องหาร้านอาหารกันก่อนแล้วล่ะ
แล้วก็หิวน้ำเลยอะ
เรามาแวะกันที่ร้านเฮือนฮอม เติมพลังกันก่อนกลับ พาน้องๆมากินอาหารเหนืออีกรอบ ข้าวซอยที่ยังไม่ได้ลองชิม ส่วนขนมจีนน้ำเงี้ยวอันเนี้ยของโปรดออฟเอง จำชื่อเมนูไม่ได้ แต่อันเนี้ยอร่อยมาก
ไปค่ะ Let's go Let's go. วันนี้มีตลาด นี่ผ้าถุงใช่ปะ นะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ทำไปเลยค่ะ โทรศัพท์อยู่ข้างใน เดี๋ยว โอ้ พอเดินก้าวเข้าวัดฟ้ามาฝนมา
มาวัดภูมินทร์ก็ต้องมาดูจิตรกรรมฝาผนัง ปู่ม่านย่าม่าน กระซิบรักบรรลือโลก
เดินนิดนึง กี่โมงละ
5:11
โอ้ป่ะเติมน้ำมัน
กระเป๋าคุณจำกระเป๋า
เฮ้ยกระเป๋าน่ารักจัง ได้เดินตลาดด้วยนิดนึง จะกลับอยู่แล้ว
วันนี้มีตลาดตรงหน้าวัดภูมินทร์ด้วย แต่พวกเรานัดคืนรถกันที่สนามบินตอน 5:30 เลยไม่ได้เดินเลย เสียดายจัง
เย่ครบแล้ว เย่วันนี้ Mission complete.
แวะมาเติมน้ำมันก่อนเอารถไปคืนที่สนามบิน
ฮัลโหลค่ะ พอดีเอารถมาคืนที่สนามบินค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าถึงสนามบินแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำมันเต็มถังเรียบร้อยนะคะ
เต็มถังเพิ่งเติมเมื่อกี้เลยจ้ะ โอเค ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ของกินเยอะมากเลย
ชาร์จแบตที่สนามบินแบตเหลือ8%
เขาก็จะชาร์จแบต
กลับบ้านแล้ว เย้ ทุกคนไม่เย่เหรอ เย่กลับบ้านแล้ว เย้
วันนี้พวกเรากลับไฟตอนทุ่มครึ่ง ก็เลยมานั่งรอกันที่สนามบินก่อน เราดูเหมือนน้องๆ ยังไม่อยากกลับกันเลย ทริปนี้สนุกมาก เห็นน้องๆมีความสุข คนพาเที่ยวอย่างออฟก็มีความสุขไปด้วย อ๋อเคยได้ยินมาว่าถ้ามาเที่ยวน่านแล้ว ไม่ได้มาแค่รอบเดียวหรอก ได้มาซ้ำอีกแน่นอน จริงค่ะ พวกเราก็คิดแบบนั้น อาจเป็นเพราะว่าพวกเราหลงเสน่ห์เมืองน่านเข้าให้แล้ว เอาไว้จะมาใหม่นะ กลับแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า
เรียบร้อย